สุกุล
สบายดี
ลำดับนี้ขออนุญาตกราบอาราธนา
ทุกผู้ทุกคน ทั้งในประเทศและต่างประเทศที่รับเบิ่งรับชมกันเนาะช่วงนี้ก็ได้มา
พระสงฆ์พระเถระ แปดรูปได้เมตตา เป็นผู้ทอดผ้าบังสุกุล
ได้บำเพ็ญกุศลอยู่ที่วัดกลาง
ลำดับหนึ่งกราบอาราธนา
วัดกลางอำเภอขุขันธ์มาสวดพระอภิธรรม
หลวงพ่อพระครูสุตตะธรรมวิวัฒน์
ได้พระเดชพระคุณ
รองเจ้าคณะอำเภอขุขันธ์วัดอาบอย
หลวงพ่อวัดกลาง
สองกราบอาราธนาหลวงพ่อพระครูสุภัทรกิจจากร รองเจ้าคณะอำเภอขุขันธ์วัดหัวเสือ สามกราบอาราธนาหลวงพ่อพระครูประโชติสุนทรธรรม
ท่านโฆษกกำลังประกาศ กำลังประกาศรายชื่อรายนาม
เจ้าคณะตำบลห้วยใต้วัดบ้านแขว
พระเดชพระคุณที่เขาถวาย
สี่กราบอาราธนาหลวงพ่อพระครูโสภณปัญญาประสุทธิ์
จตุปัจจัย องค์สวดพระอภิธรรม
เจ้าคณะตำบลกันทรารมวัดโสภณวิหาร
ในมือนี้
ห้ากราบอาราธนาหลวงพ่อพระมหาสมศักดิ์สิริวัฒโน
เพิ่นกำลัง โฆษก กำลัง
เจ้าคณะตำบลนิคมพัฒนาศรีตระกูลวัดไพร่นิคม
อ่านรายชื่อ ผู้ที่สิเข้า
หกกราบอาราธนาหลวงพ่อพระครูสมุกิติพงศ์กิติวังโส
ถวายจตุปัจจัยสวดพระอภิธรรม ในมือนี้
เจ้าคณะตำบลสะเดาใหญ่ตาขุด วัดอุดมมงคล เจ็ดกราบอาราธนาหลวงพ่อพระครูสิริเขมกุลเจ้าคณะตำบลโคกเพชรวัดโนนสำราญ แปดกราบอาราธนาหลวงพ่อพระครูวิชาญวิริยกิจเจ้าคณะตำบลสโนเขตหนึ่ง กราบอาราธนาทั้งแปดรูปได้เมตตา เป็นผู้ทอดผ้าบังสุกุลกราบอาราธนาด้วยความเคารพครับ
ท่านพระเดชพระคุณช่วงนี้ก็เขา ไปถวายจตุปัจจัย แด่พระภิกษุสงฆ์ผู้ที่สวดพระอภิธรรม
อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปาจิตวานิรุชันติ เตสังอุปสมโมสุโข
กำลังเสร็จสิ้นการถวายจตุปัจจัย โดย
กราบขอบพระคุณในความเมตตา
พระคุณเจ้าอยู่สวด
ของหลวงพ่อพระเถระทั้งแปดรูป
พระอภิธรรม ในมื้อนี้
ได้เมตตาทอดผ้าบังสุกุล ลำดับต่อไป จะได้ถวายกัปปิยภัณฑ์ ในโอกาสนี้กราบอาราธนาหลวงพ่อพระเถระอีกจำนวนแปดรูปได้เมตตาเป็นผู้ถวายกัปปิยภัณฑ์ ลำดับที่หนึ่งกราบอาราธนาหลวงพ่อพระครูวิสุทธิธรรมนิมิตร เจ้าคณะตำบลห้วยสำราญวัดไผ่เทพนิมิตร ลำดับที่สองกราบอาราธนาหลวงพ่อพระครูปณธรรมกิจเจ้าคณะตำบลสโนเขตสอง วัดขนุน สามกราบอาราธนาหลวงพ่อเจ้าที่การสาครวิชากโรเจ้าคณะตำบลหัวเสือวัดประคุณราชบำรุง สี่กราบอาราธนาพระอาจารย์พระมหาฉัตรชัยพรกิตติโกเจ้าคณะตำบลกฤษณาวัดห้องท่า ห้ากราบอาราธนาหลวงพ่อพระครูกมลจารุวงศ์เจ้าคณะตำบลตะเคียนลมศักดิ์วัดตะเคียน หกกราบอาราธนาพระครูวิสุทธิ์จันทธาดา รองเจ้าคณะตำบลกันทรารม วัดศรีสะอาด เจ็ดกราบอาราธนาพระธิการสมคิดปิยศรีโล รองเจ้าคณะตำบลสำโรงตาเจนวัดอำนาจเจริญและแปดกราบอาราธนาพระวิชิตกิติวันโน เลขานุการรองเจ้าคณะอำเภอขุขันธ์วัดขนุนกราบอาราธนาทั้งแปดรูปได้เมตตาถวายกัปปิยภัณฑ์กราบอาราธนาด้วยความเคารพครับ
พระเดชพระคุณถวายจตุปัจจัยอีกรอบเนาะ รอบที่สอง ได้ เดชพระคุณผู้ที่สวดพระอภิธรรมในมื้อนี้
กราบในความขอบพระคุณในความเมตตาหลวงพ่อเจ้าคณะพระสังฆาธิการทั้งแปดรูปที่ได้เมตตาถวายกับปิยภัณฑ์ ครับลำดับต่อไปจะเป็นการมอบทุน ฌาปนกิจสงเคราะห์ ทุนของคณะสงฆ์อำเภอขุขันธ์ ในโอกาสนี้กราบอาราธนา หลวงพ่อพระมหามังกรกันตปุญโญ เจ้าคณะอำเภอขุขันธ์หลวงพ่อพระครูสุตตธรรมวิวัฒน์ รองเจ้าคณะอำเภอขุขันธ์หลวงพ่อพระครูสุภัทรกิจจากรรองเจ้าคณะอำเภอขุขันธ์หลวงพ่อเจ้าคณะตำบลทุกตำบลได้เมตตาเป็นผู้มอบทุน กราบอาราธนาท่าน หลวงพ่อพระครูโสภิตคันธคุณ
จะเป็นการมอบทุน มอบทุนสงเคราะห์พระภิกษุสงฆ์ ผู้ที่มรณภาพ ที่วัดกลางอำเภอขุขันธ์
และในโอกาสนี้คณะสงฆ์ตำบลห้วยเหนือจะได้มอบทุน ของคณะสงฆ์ตำบลห้วยเหนืออีกจำนวน หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท ในโอกาสนี้กราบ นิมนต์หลวงพ่อ วัดเจ๊กได้เป็นผู้มอบกราบรัตนาครับ ทุนคณะสงฆ์ตำบลห้วยเหนือ จำนวน หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาท
พระเดชพระคุณวัดเจกเสด็จมามอบเนาะ มอบทุน มอบ
หลวงพ่อพระครูจิระธรรมโกศลหลวงพ่อเจ้าวัดวัดเจ๊กโพพฤกษ์ จะเป็นผู้มอบครับ กราบขอบพระคุณในความเมตตา
เป็นการเสร็จสิ้นการมอบทุน
หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอหลวงพ่อ
สงเคราะห์สงฆ์
รองเจ้าคณะอำเภอ
สงเคราะห์สงฆ์
หลวงพ่อเจ้าคณะตำบล
พระเดชพระคุณที่พ่อมรณภาพ
และกราบขอบพระคุณคณะสงฆ์ตำบล
ศพละห้าหมื่น ศพละห้าหมื่นซึ่งเป็นได้ถือปฏิบัติมาเฮ็ด
ห้วยเหนือ ทุกรูปในการมอบทุนใน
ประจำทุก
วันนี้
ทุกศพ ที่มีพระมรณภาพไปก็จะมีทุน มอบสงเคราะห์ มอบสงเคราะห์ศพละห้าหมื่น
ในโอกาสนี้
สำหรับคณะสงฆ์อำเภอขุขันธ์เฮา
จะได้
ก็ได้
ขอความเมตตาพระเดชพระคุณพระราชปริยัตยาภรณ์
มีมติ ในการประชุมมติกัน
ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษได้เมตตา
ถ้ามีพระมรณภาพ ก็สิมีการ
กล่าวขอบคุณและกล่าวสมโภชนียกถาเป็นลำดับต่อไปกราบอาราธนาด้วยความเคารพยิ่งครับ
จัดเก็บ จัดเก็บ แต่ละวัดแต่ละที่พักสงฆ์ ก็รวบรวม มา ก็ได้มาหาหมื่นเนาะจำนวนห้าหมื่นบาทสำหรับทุนสงเคราะห์ อ่ะแค่นี้ก็น่าขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ก่อนสบายดีอยู่ดีไม่แห้งกันทุกผู้ทุกคนสบายดี